ตอนนั้นเราทะนงตัวมากกูเก่ง
ยังไงคนก็ตามกูอ่ะ
เป้เป็นไงลูกเหลือเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเหลือ 30,000แล้วแบบเวลา complain เนี่ยเขาจะถ่ายรูปมาไงไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่กล่องร้านกูนี่หว่า search กุ๊กขี้เมาขึ้น2 ล้านว่ะผมคุยกับประชุมทีมงานบอกกูไม่ลงไปเล่นรอปีหนึ่งเจ๊งหมดแน่นอน
คนแน่นทุกวันแต่เจ๊ง
แรงนะ
สวัสดีครับ Bartrainer EP นี้ฮะเป็น EP ที่เราจะได้คุยกับนักธุรกิจขี้เมา ขี้เมาขนาดเขาเรียกตัวเองว่ากุ๊กขี้เมา พี่เป็นใครมาจากไหนแนะนำตัวหน่อยครับ
จริงๆก็ไม่ได้เป็นใครจากไหนครับก็
ครับ
เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง
อ่า
คนอ้วนคนหนึ่ง
อ่า
<laughs> ที่ชอบกินเหล้าแล้วก็ทำร้านอาหารด้วยต้องบอกว่าเมื่อก่อนทำร้านข้าวต้มร้านแรกของชีวิตเลยคือร้านข้าวต้มตอนอายุประมาณ22
ครับ ครับ
23เองตอนนั้นไฟมันแรงอะครัวเฝ้าใช่ก็เลยขึ้นไหม้หน่อยทีนี้ก็ขมใช่ไหมครับ
ก็เลยไม่ ครับ
อะไรอะ
<laughs> จะได้สาระไปเนี่ย
คือง่ายๆเลยเริ่มมาจากเฝ้าร้านข้าวต้มแล้วกัน
อืม
เราเฝ้าร้านหมายความว่าเราไปตั้งแต่เปิด อยู่ยันปิดเฝ้าลูกค้าแล้วก็ดื่มทุกวันต้องมี 3-4 ปีอะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอะเป็นกุ๊ก
อืม อ่า
แต่กูเมามากเมาทุกวันจริงๆ
ครับ
ก็เลยแบบใช้ชื่อนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเข้าเลย
ก็คือลงครัวเองทุกวัน
สมัยก่อนนะ
อ่า
ลงทุกวันจริงทุกวันตี 3เหงื่อซกออกมากินเหล้าต่อ
พี่ทำธุรกิจมาตั้งแต่เรียนจบเลยธุรกิจอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ อาหารอย่างเดียว
อาหารอย่างเดียวเลย
อาหารอย่างเดียวเลยแต่หลากหลายหลากหลายร้านหลากหลายสไตล์เรามีร้านข้าวต้ม
อ่ะ ครับ
ใช่ไหมครับเดลิเวอรี่เขาเรียกว่าเดลิเวอรี่ฮับแล้วกันนะ
ครับ
ทุกวันนี้เปิดอยู่
ครับ
บุฟเฟ่
ครับ
บาร์รีสอร์ททำมาซีฟู้ดก็ทำมา
ครับ
สักประมาณ 5-6 รูปแบบ
ทั้งหมดเนี่ย ปัญหาใหญ่ๆที่เราเจอ
เอาแบบชัดๆเลยก็คือเรื่องของประสบการณ์กับความรู้มากกว่า
ครับ อืม
ที่เมื่อก่อนเราอาจจะมีน้อยไม่เข้าใจมัน
ครับ
ไม่เข้าใจวิธีการจัดการเลย
ครับ
มันก็ทำให้มีแบบเจ๊งมั่ง ไม่ดีมั่งดีมั่งอะไรอย่างเงี้ยตามความฟุกก่อนนะ
เจ๊งไปกี่ร้านพี่
โอ้โหถ้าเจ๊งเนี่ย ก็ต้องมี3 ล้านได้มั้ง
สามร้าน
3 ร้านค้า
สามร้านค้าที่เจ๊งไปสาเหตุก็คือประสบการณ์นั่นแหละ
ความไม่รู้ไง
อืม
ความไม่รู้ไม่เข้าใจมันแล้วก็ไม่ได้ทำกันบ้าน
ครับ ครับ
ประมาณนั้นมากกว่าไม่เข้าใจเรื่องของอัลกอริทึมของมันอะไรเงี้ย
อ่า
สิ่งที่มันต้องทำไม่ได้ทำอะไรเงี้ยหลงระเริงด้วยจริงๆอ่ะ
ร้านเขา อ่า
<laughs> หลักๆอ่ะอันนั้นพูดเท่ๆนะเอาความจริงก็คือเมาแหละ
อ่า นั่นแหละครับ
แต่ว่าความไม่รู้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เพราะทุกวันนี้พอเมาเหมือนเดิม
ครับ
แต่พอเรารู้มากขึ้นอ่ะมันก็จะทำให้มันดีขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย
ครับร้านข้าวต้มติดลมที่ RCA คนแน่นทุกวันแต่เจ๊ง
ใช้คำว่าเจ๊งไม่ได้เต็มปาก
อืม
คือตอนนั้นน่ะมันแน่นมันมีโบนัสตลอดโบนัสคือสงกรานต์คนมัน หลั่งไหลเข้าไปแล้วเราเป็นอยู่ตรงนั้นพอดีทุกสงกรานต์นี่คือผมขาย5วันเสร็จนี่ผมพาลูกน้องไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยนะ เพราะเงินมันเยอะเกิน
อืม ครับ
เราก็ใช้เงินเร็วด้วยสมัยก่อน
ครับ
หมดสัญญา
อ๋อ
ปุ๊บแล้วเราแบบมีเล็กๆน้อยๆกับอาจจะเป็น landlord
ครับผม
เรื่องของราคาเรื่องของนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราย้ายดีกว่า ตอนนั้นเราทะนงตัวมากว่าเราแบบกูเก่ง
ยังไงคนก็ตามกูอ่ะ
คนกูเต็มทุกวัน
อ่า
กูย้ายแต่ย้ายแม่งข้ามฟากไงพี่ ข้ามมาอยู่นวลจันทร์แต่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยรูปแบบเมนูอาหารรูปแบบร้านไม่ได้เปลี่ยนเลยเราไม่ทำการบ้านเลยเหมือนเราคิดว่าเราทำสำเร็จที่นี่เราย้ายไปอยู่ที่นู่นเราจะดีเลยไม่ใช่นะ
ครับ
กลุ่มลูกค้าคนละกลุ่ม
ครับ
กำลังซื้อคนละแบบรูปแบบการใช้ชีวิตคนละแบบ
ครับ
เจ๊งเลย
อืม
จากคนเต็มกลายเป็นไม่มีคนเลย
การที่คิดว่าธุรกิจจะสามารถปั๊มแล้วไปวางได้
ไม่มีทาง
มันไม่ใช่
ต้องทำการบ้าน
อย่าง RCA เนี่ยกำลังซื้อ เยอะมากเพราะว่าเขาเที่ยวผับแถวนั้นนะเปิดเหล้าก็เท่าไหร่แล้วล่ะแล้วหลังจากเมาออกมา
เยอะ ใช่ ใช่
ก็ต้องกินแต่ไปอยู่นวลจันทร์มันไม่มีผับแบบเยอะๆขนาดนั้น
ใช่พฤติกรรมตอนเย็นก็ด้วยรอบเย็นที่เราได้จาก RCA เพราะอะไรเพราะว่าออฟฟิศเยอะ
ครับ
ออฟฟิศปุ๊บเนี่ยออฟฟิศคือทำอะไรเลิกงานมันก็แดกเบียร์ไม่ร้านลาบร้านข้าวต้มเพราะเขาไม่ได้แบบมีเงินที่จะพอไปกินร้านแบบหรูๆใช่ไหมเขาเลยคนเต็ม
ครับ ครับ
พอไปอยู่นวลจันทร์โอ้ออฟฟิศมีอยู่2ออฟฟิศมั้งก็คือมันก็รอบเย็นก็หายไปแล้วรอบดึกไม่ต้องห่วงเลยถ้าพูดหยาบๆนะเส้นนวลจันทร์เนี่ยมีแต่บ่อนไม่มีเลยร้านเหล้าแล้วตอนนั้นน่ะคือระหว่างทางตรงนั้นน่ะเรามีธุรกิจอื่นที่เกิดขึ้นมาด้วย
ครับ
เราเลยไม่ค่อยสนใจเรามีติดลมหมูทอดปลาร้ามันเกิดขึ้นในไทม์ไลน์ใกล้ๆกัน
ติดลมหมูทอดปลาร้านี่คืออะไร
เป็น delivery แพลตฟอร์มเลยก็คือร้านเนี่ยไม่ได้มีที่นั่งกิน take home กับ delivery อย่างเดียวแต่ผมมั่นใจว่าผมทำรุ่นแรกๆจริง
อืม อืม
จนถึงตอนนี้ก็ยังอยู่เป็นธุรกิจเดียวที่ยืนระยะมาถึงณวันนี้
อะไรทำให้มันยืนระยะได้
เราอยู่ในถูกที่ถูกทางมากกว่า
อืม
อาหารทุกชนิดไม่ได้อยู่ใน delivery ได้ดีอาหารเหลาอาหารจีนไม่ควรข้าวต้มไม่ควร
ครับ ครับ
สิ่งที่เราทำมันคือ rice bowl มันคือข้าวหน้า ข้าวหน้าเนี่ยเหมาะสมที่สุดกับ delivery มันถือว่าถูกประเภทถูกที่ถูกทางพอดีกลุ่มลูกค้าฐานลูกค้าเรามันแบบมันสร้างมันยาวนานเหลือเกิน
อาหารแต่ละประเภทเนี่ย มันมีวิธีกินไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
อย่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมไม่เดลิเวอรี่ อร่อยแค่ไหนก็ตามผมจะไม่สั่งกลับบ้านแต่อย่างหมูทอดปลาร้าของพี่มันเป็น มันก็
ข้าวเหนียวข้าวหน้า
ข้าวเหนียวหมูอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมาะสมกับแพลตฟอร์มทีนี้แล้วเราทำรุ่นแรกๆด้วย
อืม
เราได้เห็นสิ่งต่างๆมากมายผู้เล่นน้อยใช้คำนี้ว่า user น้อย
ครับ ครับ
เราก็ครองตลาดมาตลอดแล้วพอมาจริงๆอะโควิดจุดเปลี่ยนจริงตลาดมันสั่นสะเทือน
ครับ
เพราะว่าคนที่ไม่เคยทำเจ้าใหญ่ๆไม่เคยลงมาเล่นก็ลงมาเล่นหมดแต่แปลกตรงที่เราก็ยังอยู่ได้
ครับ พี่มีลูกค้าเก่าไง
ใช่ครับเยอะมากแล้วเราเข้าใจมันด้วยผมว่าผมเข้าใจว่าสมมติมื้อเที่ยงเนี่ยลูกค้าต้องการอะไรมันมีเคล็ดลับอยู่เลยแหละร้านที่ขายดีส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเข้าใจลูกค้าคือต่อให้เป็นพี่นะพี่มีตังค์ก็จริงนะแต่มื้อเที่ยงเขาต้องการความเร็วแล้วก็อิ่มแค่นี้เหรอ
ครับ เพราะว่าเที่ยงเนี่ยเขาอยากได้อาหารแล้ว
ใช่
เสร็จแล้วสักเที่ยง15เขาจะกลับขึ้นไปนอนไปเล่นโทรศัพท์ไปอะไรของเขา
ใช่ มื้อที่ขายได้เยอะสุดคือมื้อเที่ยงเป็นธรรมชาติของแพลตฟอร์ม Delivery เลยมื้อเย็นเนี่ยมันเป็นมื้อของแบบการสังสรรค์อะ
อืม
ส่วนใหญ่คนก็จะไปเป็นปาร์ตี้บ้านเราเป็นสัตว์สังคมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องมี
ครับ
Party box หรืออะไรทุกอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าวันนี้กูต้อนรับเพื่อน ผมก็เข้าใจตรงนั้นว่า ถ้าเกิดเราจะมีเรามี
อ่า
party box เลยแบบเฮ้ยวันนี้ผมมาเที่ยวบ้านพี่เฮ้ยเดี๋ยวสั่งอะไรมากินกัน ที่แบบสั่งมาเลี้ยงอ่ะไม่อายเพื่อน
อ่า
อันนั้นคือต้องมีอะไรเงี้ยก็จะได้กินได้สองรอบอะไรเงี้ย
น้อยนะคุณผู้ชมจะมีรายการที่มานั่งคุยกับธุรกิจอาหารแบบอย่างเงี้ย
<laughs> ครับประมาณนั้น
ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ ทีนี้เข้าสู่เรื่องออนไลน์พี่ทำการตลาดออนไลน์ด้วย
โชคดีตรงที่เพราะเป็นติดลมหมูทอดปลาร้าแหละครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีชื่อสุดๆในออนไลน์
พี่ใช้วิธีไหน
จ่ายเงิน
โฆษณา
ad ไม่ยิงเลย
แอดไม่ยิง
สมัยก่อน Facebook ไม่ได้ปิดกั้นขนาดนี้พวกเพจรีวิวต่างๆ
อ่า
ก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนี้
ครับ
30,000เนี่ยนะ engage บางทีเนี่ยเป็นล้าน 2 ล้าน
ครับ
3 ล้าน engagement ปุ้งทีหนึ่งเนี่ยเพราะมันจะเป็นคลื่นอยู่แล้วสมมติทำการตลาดทีนึงมันก็จะเป็นคลื่น
ครับ
14 วัน แล้วก็ลงมาถึงจุด stable พอหมด 14 วันกูก็ปุ้งอีก คือเราจ่ายเงินอย่างเดียวเลย แต่พอวันหนึ่งมันเงินเท่าเดิมเนี่ย engage ไม่เท่าเดิมแล้ว แล้วแบบมีเทคนิคนี้ด้วยนะพี่ สมัยก่อนเราทำคอนเทนต์เองด้วยถ่ายรูปพอรูปเนี้ยเรารู้ว่าไปได้ใช่ไหมพี่
ครับ ครับ
เราแค่โทรกิ้งหนึ่งว่าให้เพจ ที่คนตามมาเยอะอะพี่กดแชร์ให้หน่อย ผมให้5,000
อ่า
engage วิ่งเข้าเลย
ครับ
เพราะ Facebook ไม่ได้ปิดกั้นตรงนั้น ขอแค่แชร์ไปหน้าเพจเขาอะมันมีเทคนิคง่ายๆอย่างเงี้ยทำให้เราแบบเราอยู่ในพื้นที่สื่อตลอดเวลาด้วยเทคนิคที่เรามีแล้วก็เงินที่เราจ่ายไป
ครับ คือตอนนั้นอาจจะพูดอย่างนี้ว่า Facebook มันต้องการคนดูมาก
ใช่
มันต้องการให้คนเข้ามาสมัครเยอะๆเยอะๆมันต้องการ user มันก็เลยปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างตอนมันยังไม่หาเงิน เพราะฉะนั้นไม่ว่าแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมถ้ามันอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าช่วง burn เงินอ่ะคือช่วงที่มันสามารถปล่อยฟรีทุกอย่างอ่ะให้รีบเข้าไป เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มหาเงิน นั่นหมายความว่า ความสะดวกสบายต่างๆของพวกคุณอ่ะจะหมดลงแล้ว
ใช่
หลังจากที่เราใช้เงินไปกับการตลาดออนไลน์เนี่ยตอนนี้ผมเข้าใจว่าพี่เป้เนี่ยเรียกว่ากำลังทำเขาเรียกการสร้างตัวตน
ถูกครับ แต่ตอนแรกอ่ะพูดตรงๆว่าไม่ได้คิดขนาดนี้ คิดแค่ว่าแบบไอ้เหี้ยทำไมจ่ายเงินให้เพจพวกนี้เยอะจังเลย
ครับผม
เยอะแบบเยอะเบอร์ที่ว่าแบบสมมติบางเดือนแตะไปเดือนละแสนอะไรเงี้ยแต่มันก็หมุนไปกับยอดขายนะที่ทำให้เพิ่มขึ้น
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคิดโง่ๆเลยนะเอาเงินนี้มาเปย์กูไหมเอาเงินนี้มาทำช่องไหม
ครับ อ่า ครับ
จบเลยนะสมมติผมให้ตัวเองเดือนละแสนมาทำช่องอะยังไงก็คุ้มนะ
ครับ ครับ ครับ
ขอให้ดังขึ้นมา แต่ว่าเราก็ spend เงินอะไรเงี้ย
อืม
ความคิดแค่นี้เลย แต่ว่าจริงๆเมื่อก่อนคิดแค่ว่าเพื่อธุรกิจไม่ได้คิดแบบว่า
ครับ
บางคนอาจจะมองมาแบบว่า เอ้ยทำเพื่อสังคมอะไรอย่างงี้ไม่จริงอะทำเพื่อธุรกิจ แต่ พอวันหนึ่งเราปล่อยสูตรไปแล้วคนแบบ ใช้ได้จริง มีคนโทรมาขอบคุณอะ
อ่ะจะบอกอย่างนี้ดีกว่า
มีคนทักมาอะไรเงี้ย
คุณผู้ชม ช่องของพี่เป้เนี่ยเป็นช่องที่บอกสูตรทำอาหารทุกอย่าง แบบไม่กลัวคนก๊อปปี้เลย
ทีนี้พอมีคนขอบคุณเรามากๆ
ครับ
เราเริ่มรู้สึกว่าเฮียทำแบบทำเดิมๆไม่ได้แล้ว
ครับ
สัวๆไม่ได้แล้ว
ครับ
ทีนี้ก็เลยแบบเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเฮ้ยรถนี้ทำความดีเหรอเนี่ย
ครับครับครับ
เป็นกุศลเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่างั้นต้องตั้งใจหน่อย
ครับ เอาพี่เป้ผมพูดตรงนะคำว่าขอบคุณ กับคำว่าสู้ๆเนี่ยสำหรับผมเนี่ย
มีกำลังมาก
คนอื่นจะบอกว่าเฮ้ยแค่สู้ๆแต่สำหรับผมแม่งแบบเฮียละล้ามาเปิดมาแบบโพสอะไรไปแล้วคนบอกสู้ๆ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 ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนี่แม่งมีค่ากว่าเงินอีกนะ
มีกำลังใจใช่มีกำลังใจ
นะ
ของผมนี่หนักกว่าคือคนโทรมาบอกว่า
ครับ
พี่ผมขอบคุณมากเลย
ครับ
เนี่ยผมเปิดร้านมีรายได้แล้วผมแบบโอ้โห กูทำเพื่อธุรกิจอย่างเดียวไม่ได้ละสูตรไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกวันเนี้ย
อืม ครับ
ก่อนจะปล่อยสูตรอะไรไปนี่คือทำกินก่อนนะ
อืม
ถ้าไม่ดีจริงไม่ปล่อย
ครับ
เพราะว่าคนเนี่ยจริงๆอาจจะรอดูอยู่ว่าไปเพิ่มเมนูในร้านไปสร้างงานสร้างอาชีพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ ครับ แล้วหลังจากที่สร้างตัวตนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยผลตอบรับมันดีขึ้นไหมพี่
หน้ามือหลังมือคนมัน trust ใช้คำนี้เลย
ครับ
คนเขาเชื่อว่าเรา
เชื่อครับ
ทำสิ่งดีๆให้เขาแค่นี้ก็พอแล้ว
ครับ
คนน่ะสมมติจะไปกินข้าวร้านเนี้ย
ครับ
เขารู้จักเชฟเขารู้ว่าเชฟแบบอาจจะแบบมีความสะอาดหน่อย
ครับ
ใช้วัตถุดิบดีหน่อยตั้งใจทำหน่อย
ครับ ครับ
พี่ก็ไปแล้ว
คนอื่นไม่สามารถพูดได้ดีเท่าเรา
ไม่มีทาง
นักรีวิวก็ไม่ได้ทำได้ดีเท่าเรา
ใช่
เมื่อเรามาทำเองเขาเลยเชื่อเรา
เชื่อ
มันเลยทำให้เราเติบโตได้แบบก้าวกระโดด
ก้าวกระโดด
อย่างนั้นได้ไหมพี่
ก้าวโดดเลย มันเป็นแบบ personal branding นี่ดีจริง
ดีกว่ายิงแอด
โอ้ยดีกว่าเป็นล้านเท่า
นะเพราะฉะนั้นบอกไว้เลยนะฮะถ้าไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่คุณควรทำก็คือควรจะสร้างตัวตนให้ ทุกคนเชื่อ
ใช่
ทุกคนที่ติดตามผมทุกวันนี้ซื้ออะไรกับผมเนี่ยเขาเชื่อในตัวผม
ใช่กล่องสุ่มใช่ไหม
ไม่มี อันนั้นมิจฉาชีพ ทีเนี้ยพอพี่เริ่มดังเนี่ยเริ่มมีคนก๊อปสูตรก๊อปเมนูอาหารตอนนั้นพี่จัดการกับเรื่องพวกนี้ยังไง
จริงๆมันมีช็อตที่แบบว่ามันมีคนเนี่ยคือเขาเปิดร้าน
ครับ
อยู่แล้วพอเราดีขึ้นมาเราดังขึ้นมาแล้วตอนนั้นเป็นโควิด
อืม
โควิดหมายความว่าคนที่ซื้อของผมเนี่ยก็จะต้องซื้อทางแพลตฟอร์มออนไลน์ก็คือ Search Delivery ผมเปิดมาปีหนึ่งครึ่งปีก็มีกุ๊กขี้เมาก็
ครับ ครับ
search ขึ้นผมคนเดียวสักพัก search กุ๊กขี้เมาขึ้น2 ล้านว่ะขายของคล้ายๆกันไม่อะไรกันผมก็เลยเฮ้ยโอ้โหแม่งแรงนะสำหรับผมคือแรงผมก็เลยทำคลิปเลยรีวิวเขาให้เลยเพราะว่าอะไรคนโทรมาด่าเยอะว่าสั่งผิดมี
อืม
complain เวลา complain เนี่ยเขาจะถ่ายรูปมาไงไอ้ที่นี่ไม่ใช่กล่องร้านกูนี่หว่า
อืมครับ
มึงไปซื้อที่ไหนเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มเข้าใจเราก็เลยอ่ะงั้นกูทำคลิปให้ลูกเพจหรือว่าลูกค้าฟังว่า
อืม ครับ
มันมี2ร้านนะ
ครับ
ที่เขาเลียนแบบ
ครับ
อยู่ติดกับผมอะโลเดียวขอให้ลูกค้ารู้ว่าอันนี้ร้านกูจริงมีโลโก้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็ทำคลิปออกไปเราเป็นคนติดกวนส้นตีนอยู่แล้วเราก็เลยสั่งเขามากินเขากินบอกเฮ้ยก็อร่อยดีนะก็อร่อยดีก็อร่อยดีแต่ว่า ชื่อมันเหมือนกันถ้าเกิดลูกค้าเห็นแล้วก็ลูกค้าก็ดูไว้แล้วกันว่าถ้ากล่องแบบนี้ชื่อแบบนี้ไม่ใช่ร้านผมนะ
อืม
จริงๆมันเป็นการแบบปกป้องตัวเองนะสำหรับผมอ่ะทีนี้ก็เป็นเรื่องเลยลูกเพจผมก็แบบไปทัวร์ลงร้านเขาอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เขาก็มีทักมานู่นนี่นั่นบ้างนะทักมาเดือดใหญ่เลยผมว่า แต่ผมไม่ค่อยสนใจผมก็ติดกวนส้นตีนเหมือนเดิมเขาทักมาด่าด่าผมบอกจ้า
อืม
จ้าจ้าอย่างเงี้ย
ผมเล่าของผมบ้างได้ไหม
<laughs> ได้พี่
พอผมเริ่มดังก็มีคนก๊อปไปทำปุ๊บเสร็จแล้วถ้าเข้าไป
เป็นไงพี่ เป็นไง
search ในของเขาเนี่ยจะเจอกองสลากพลัสเต็มเลย
อุ้ย
ผมก็แชร์มาด่า
แล้วเป็นไง
โอ้ย มีคนเข้ามาจัดการผมเพียบเลย DSI ปปงทุกวันนี้เข้าแอป search กองสลากพลัสยังมีร้านชื่อกองสลากพลัสอยู่นะ
ไม่แต่ว่าในความหมายความว่าเขามีผู้ใหญ่โทรมาคุย
อ่า
หรือว่าเพื่อนๆบอกเฮ้ยมึงต้องเข้าใจนะว่าแบบไอการที่คนมาก๊อปมึงเนี่ยมันแสดงว่ามันแสดงว่าอีกแบบหนึ่งก็คืออีกด้านนึงก็คือมึงดังจริง
ครับ ครับ อ่า
มึงดีจริงหลังๆเราก็เลยบอกไม่เป็นไรแต่เราก็แค่สื่อสารให้เขารู้นะจริงๆอ่ะอย่างพี่โดนก๊อปเงี้ย
อืม ครับ ครับ
พี่ก็แชร์มาด่าพี่ก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ของกูเราอาจจะทำได้แค่นั้นจริงๆเลย
ครับ อ่า
ใช่ไหมพี่
ครับ
เต็มที่แล้วอะทำได้แค่นั้นอะ
ทำคลิปอาหารมีตันบ้างไหมพี่
ตันครับทุกวันนี้ก็ตันกุ๊กแต่ละคนเนี่ยหรือว่าผมเรียกตัวเองว่ากุ๊กนะไม่ค่อยกล้าขึ้นเป็นเชฟ
ครับ ครับ ครับ
คือกุ๊กแต่ละคนก็จะมีแนวของตัวเองอยู่แนวที่ถนัดดีกว่า
ครับผม ครับผม
ผมก็ไทยจีนนะ
ครับ
วันนี้มันก้าวมาถึง300สูตรนะมันก็มีตัน
อืม
สูตรที่เรารู้จริงดีกว่าใช่ว่ารู้
300
300ตอนนี้300 recipe สูตรที่เรารู้จริงอ่ะเราปล่อยไปหมดแล้วทุกวันนี้ถ้าจะเอาสูตรใหม่ๆนะสมมตินะเราก็ต้องไปเรียนรู้แหละตอนนี้คือไปเรียนมาเพื่อสอนอ่ะ
อืม อืม อ่า
แต่โชคดีว่าเราอยู่ในวงการนี้มันก็จะมีอาจารย์หลายหลายแขนงเราก็จะไปเฮ้ยอาจารย์ผมขอสูตรนี้หน่อยผมอยากไปสอนเพื่อนๆอยากเพิ่มเมนูที่ร้านด้วยอะไรเงี้ยคือจริงๆเราทำเป็นหมดนะ แต่พอเราไม่แน่นปุ๊บเนี่ยแล้วเวลาคนดูอ่ะ
กองแกงกองแกงพูดไม่เต็มปาก
เขารู้นะ
ตั้งแต่คลิปที่ผมทำผมพูดเต็มปากเลยนะ
ใช่เฮ้ยคุณเก่งแล้วลูกทีมงานคุณอวยคุณด้วย
ใช่
ประเด็นนะคุณต้องเก่งขึ้นไปเรื่อยแหละเพราะทีมงานคุณดี
<laughs> หลังจากที่เราตันเราก็ไปเรียนรู้สูตรใหม่ๆมาเพื่อมาเดินหน้ามันต่อไป
มาสอนใช่แล้วก็อาหารนี่มันเวลาจะเป็นสอนคนนี่มันจะพูดยากหน่อยทำเป็นก็ทำเป็นอ่ะแต่ทำเก่งก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างผมไม่ถนัด Western อย่างเงี้ยผมจะมาสอน Western เนี่ยคนไม่เชื่อนะตอนนี้ก็เลยมีโปรเจกต์ใหม่ๆว่าพี่น็อตเปิดร้าน
ครับ
พี่น็อตเก่งด้านเนี้ย
ครับ
ผมจะมาหาพี่น็อตผมถ่ายให้ฟรีถ่ายทำฟรีเลยแต่ขอสูตรสร้างอาชีพให้เพื่อนๆหน่อยแต่เป็นเวอร์ชันที่พี่น็อตถนัดส่วนสูตรในช่องเนี่ยก็ยังมีอยู่เรื่อยๆแต่อาจจะเป็นแบบว่าเราอะไปเรียนรู้ใหม่ๆแหละเรียนรู้ใหม่ฝึกทำจนดีแล้วค่อยมาสอนอะไรเงี้ยคือเราไม่อยากพูดว่าเราแบบไม่ตันอะทำเป็นทุกอย่างไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยแบบมึงถนัดด้านเนี้ยของมึงมันเริ่มหมดกุแล้วนะอะไรเงี้ย
ครับ เวลาผมไปกินร้านไหนผมจะบอกว่าเฮ้ยร้านนี้ขายดีนะแต่ถ้าให้ผมมาเป็นร้านนี้ผมไม่เอาเพราะผมเป็นลูกแม่ค้าขายของชำชีวิตผมต้องเฝ้าร้านมาตั้งแต่เด็กผมเลยรู้สึกว่าการทำร้านอาหารนะมันต้องมานั่งเฝ้าร้านต้องมาคอยดูแลตลอดเวลาจนไม่มีเวลาไปใช้ชีวิตเรื่องนี้พี่เป้จัดการยังไง
ร้านอาหารก็คล้ายๆธุรกิจอื่นมันมีสัดส่วนของต้นทุนสัดส่วนของค่าเช่าที่สัดส่วนที่ควรจะเป็นอยู่พอเรารู้เปอร์เซ็นต์ปุ๊บเขาก็จะมีระบบของเขาให้มาสวม มีระบบผู้จัดการมีระบบทีมงานมีระบบพนักงานระบบบริษัทเข้ามาสวมคล้ายๆธุรกิจอื่นเลยพอเราเข้าใจมากขึ้นเราก็ทำ พอเราทำปุ๊บทุกวันนี้จริงๆร้านผมเนี่ยถ้าคนดูก็จะรู้ผมเข้าร้านวันอาทิตย์หนึ่งต้องมี2วันเองมั้ง3วันอะไรเงี้ย
ก็เปลี่ยนจาก เจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการได้ไหม
อย่างนี้ดีกว่าร้านอาหารคือร้านอาหาร
ครับ
ธุรกิจร้านอาหารคือธุรกิจร้านอาหาร
อ่า
ต่างกันเยอะร้านอาหารคืออาแปะอาม่าที่ทำข้าวหมูแดงร้านที่แบบผัดเองอยู่เจ้าของผัดฟ้าฟ้าฟ้า
ครับ ครับ
ลูกสาวนั่งเก็บเงินอาม่านั่งแบบเด็ดผักอยู่ข้างหลังอันนั้นคือร้านอาหาร
ครับ
แต่ธุรกิจร้านอาหารคือผมเข้าไปผมวางสูตร
ครับ
ผมวางระบบ
ครับ
วางคนแล้วผมก็ไปกินเหล้า
อ่า
นั่นคือธุรกิจร้านอาหารซึ่งจริงๆมันเป็น challenge มาก
ครับ
challenge ตอนไหนคือตอนดูบัญชีถ้ามันอยู่ในสัดส่วนที่เราพึงพอใจ
ครับ
ที่ควรจะเป็นนั่นคือระบบเรา run ไปได้แล้ว
ระบบเนี่ยพี่คิดเองหรือพี่ซื้อมาสำเร็จรูปมา
ไม่ครับระบบมันคือมันเป็นเรื่องที่เขาสอนกันมา
อ่าก็คือพี่ก็ทำเองนั่นแหละ
มันก็จะมีมันมีให้เรียนแล้วก็
ใช้ประสบการณ์จากคนนู้นคนนี้ไปเรียนบ้างอะไรบ้างแล้วก็เอามาใส่
ใช่ใช่ใช่จริงๆมันมีสอนนะใช่ครับใช่
เอามาใส่กับร้านเรา
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
ผลเป็นที่น่าพอใจเข้าร้าน2 วันที่เหลือกินเหล้า
ตอนเข้าร้าน2 วันก็กินเหล้า
<laughs>
จริงๆอ่ะไอการเจ๊งต่างๆหรือว่าไอ
ครับ
ความเสี่ยงต่างๆหรือว่าความกลัวต่างๆมันเกิดจากความไม่รู้ไงพอเรารู้ปุ๊บเราเริ่มสนุกกับมันแหละประมาณนั้น
อยากแนะนำอะไรกับคนที่อยากจะเปิดร้านอาหารบ้างพี่
ก่อนจะทำก็ต้องศึกษามันเยอะๆหน่อยเข้าใจมันไม่ใช่ว่าทำอาหารอร่อยแล้วก็เปิดอย่างเงี้ยหรออาจจะยังไม่ใช่ยุคนี้มันต้องศึกษาเยอะว่าระบบมันควรจะเป็นยังไงการลงทุนเป็นยังไงร้านอาหารนี่เหมือนธุรกิจอื่นเลยสมมติคุณอยากจะทำธุรกิจอันนึงขึ้นมาจะนำเข้าของมาขายเงี้ยก็ต้อง
ครับ
financial ก็ต้องแบบว่าวาง marketing plan ไว้ก่อนแล้วว่า
ครับ
มันจะเกิดขึ้นอะไรบ้าง fixed cost คุณเท่าไหร่อ่ะค่าเช่าคุณเท่าไหร่อะไรเงี้ยรู้ว่าสิ้นเดือนนี้เรา fixed cost เท่าไหร่ลูกค้าเราเป็นใคร per head เท่าไหร่ จะเอากี่ seat อะไรเงี้ยคือจริงๆพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบคนปกติเขาไม่ทำกันมีตังก็เปิดเลยอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนผมก็เป็นขนาดเรียนมานะ
ครับ
เรียนมาเต็มๆเลยบริหารธุรกิจการโรงแรม
อ่า
สาขาครัวมาดุสิตธานีเรียนมาเต็มก็ไม่ทำเพราะรู้สึกว่าอะไรอ่ะวุ่นวายชิบหายมานั่งไฟแนนซ์มานั่งแบบวางเงินในกระดาษ
น่ารำคาญวุ่นวาย
มานั่งคิดว่าแบบ fixed cost เท่าไหร่ขายใคร per head เท่าไหร่ location เป็นยังไงโอ้ยก็ชิบหายก็เยอะ
ครับ
ใช่ครับจริงๆมันเหมือนธุรกิจอื่นก็คือต้องทำการบ้านก่อน
ทำไปเรียนไปได้ไหมพี่อ่ะเราบอกตรงอย่างพวกเราอ่ะ ก็คือทำไปเรียนไปพอเริ่มทำแล้วก็ต้องเจ๊งเจ๊ง
ส่วนตัวผมอะทำไปเรียนไป
อ่า
ซึ่งดีได้ประสบการณ์ด้วยแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าสายป่านของผมมาฟุกว่า
ครับ
ทำธุรกิจแรกแล้วมันดีธุรกิจ2เจ๊งก็ยังมีธุรกิจแรกดันธุรกิจ3อยู่มันก็ยังมีธุรกิจที่แบบดันแต่ก็ลำบากนะลำบากตรงที่แบบเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างงี้วะมันดีมั่งไม่ดีมั่งทั้งที่เราใช้ทุกอย่างที่เราประสบการณ์เหมือนประสบการณ์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะนะมันมีความฟุกเข้ามาด้วย
ประสบการณ์ในแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ใช่จริงๆมันต้องมีความรู้เป็นหลักเลย
คือเราจะพูดอย่างนี้ได้ไหมอย่างพวกเราอะลองผิดลองถูกกันมาแต่อย่างพวกคุณนะถ้าจะเริ่มแล้วมีเรามานั่งพูดให้ฟังอย่างเงี้ยคุณอย่ามาลองผิด
เพื่ออะไรอ่ะ
ในสิ่งที่ไม่ควร
<laughs> เพื่ออะไรอ่ะแล้วบางทีมันเป็นก้อนสุดท้ายโควิดนี่เยอะเลยนะ
ครับ
โควิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยไม่ชอบเพราะว่าคนเนี่ยพอไม่รู้จะทำอะไรอ่ะแม่งทำอาหารขายช่วงนั้นเนี่ยสงคราม price war เลยนะพี่ผมสามารถกินข้าวหมูทอดเยอะๆเลยนะจานละ30 บาทแล้วกูเปิดร้านข้าวหมูทอด
ไม่รวมค่า GP นะ
ใช่ผมแบบ
30หัก GP ไปแม่งเหลือ15 บาท
ใช่นี่ยังไม่รวมว่าเจ้าใหญ่นะเจ้าใหญ่ในประเทศไม่ต้องการเงินต้องการเคลียร์สต็อกไอ้เหี้ยนี่ก็ลงมาเล่น price war อยู่แล้ว พวกไม่รู้พวกใช้คำนี้นะพวกไม่รู้ก็ลงมาเล่นสงคราม price war อีก
ครับ
ผมเนี่ยทำผมคุยกับประชุมทีมงานบอกกูไม่ลงไปเล่นรอปีหนึ่งเจ๊งหมดแน่นอนเป็นตามคาด ร้านพวกนั้นหายหมดแล้วความไม่รู้เนี่ยผมเนี่ยพูดขำๆนะคุณลงทุนไปนะตอนนั้นคุณลำบากนะคุณอยากหาเงินใช่ไหม
ครับ
แต่คุณก็เจ๊งชิบหายอีก
ครับ
เพราะคุณไม่รู้แล้วคุณลงมาเล่นคุณคิดว่าคุณมีออเดอร์อย่างเดียวอะไรเงี้ย
ติดหนี้เพิ่มอีก
ใช่เรื่องพวกนี้สำคัญมากเผื่อๆเป็นเงินก้อนสุดท้ายของคุณเนี่ย
ครับ
ก็คุณต้องกันบ้านหน่อยใช่ไหมใช่ประมาณนั้น
ครับ เคยเจอกับดักความสำเร็จอะไรบ้าง
นี่แหละ
Bartrainer ผมเนี่ยจะต้องมีเรื่องนี้เลย
ตอนทำร้านข้าวต้มนี่แหละผมเนี่ยทำ2 ปีพี่ดูนะเด็ก22 23นะกำไรเดือนละแสนอะ
โอ้โหกำลังเห่อเลย
เมื่อก่อนเนี่ยเอาเต็มที่เลยอะเมื่อก่อนพ่อให้เงินเลยนะเต็มที่ก็เดือนละ10,000 กว่าบาทก็เที่ยวได้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กพอเราทำกับธุรกิจได้กำไรเดือนละแสน เชี่ยอย่างนี้นะแบบ
ตอนพ่อให้ก็เที่ยวผับ เล่หญิงเอาจีบเอาพอมีตังค์ปุ๊บเข้าเรา
เรายังไม่ถึงเพราะว่ามันตอนนั้นมันเงินเท่านี้มันเที่ยวเราไม่ได้
ยัง อ่าอ่าอ่า
แต่ก็มีรุ่นพี่พาไปบ้างเราก็รู้สึกว่าโอ้โหแม่งเด็ดว่ะแต่เราอยากไปเที่ยวแบบเนี้ย
อ่า อ่า
เราคาราโอเกะ
อะไร ชิบหายกว่าเราอีกคาราโอเกะเนี่ย
โชคชัยสี่นี่ผมเดินนี่คนไหว้ผมตั้งแต่ต้นยันปลายนะ <laughs> แล้วมันก็จะมีเวอร์ชั่นแบบจริงๆพูดได้นะเพราะมันเป็นอดีตอย่างเงี้ยแบบ เราไปรู้จักคนเยอะ
ครับ
ก็เริ่มเข้าวงการแบบว่าไม่ดีแค่ดึกๆเนี่ยมันเล่าอย่างเดียวไม่อยู่ไงก็จะมีเรื่องของมึนเมาอย่างอื่นเข้ามา
ครับ อ่าครับ
เราก็แบบเรามึนเมาจริงเลยแต่เราแข็งแรงตอนนั้นอะต่อให้เรามึนเมาถึงแบบสมมตินะเราไปเล่นปาร์ตี้เต็มที่นะมีผู้หญิงไหมเนี่ยชุดเลิก 11 โมงเงี้ย4 โมงผมกลับมาผัดได้นะทุกวันอะ
ครับ
ตัวเลขทางบัญชีมีตลอด 80,000 100,000 50,000นี่คือต่ำสุด2 ปีผ่านไปเนี่ยผมยังสนุกกับมันอยู่เลยนะแบบ ตี 3ผมผัดเสร็จอะผมไปเที่ยวผู้หญิงได้อะผมถอดเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ฉีดน้ำหอมไปเที่ยวอะ
ครับ
เลิก 7 โมง 8 โมงเช้า2 ปีพ่อผมมาถามเป้เป็นไงลูกเหลือเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ยอะไรเงี้ยเผื่อจะได้ไปเปิดสาขาเพิ่ม ดูในบัญชีเหลือเท่าไหร่เลยพี่ 30,000ไอ้เหี้ยเหลือ 30,000แล้วแบบเราก็ยังงงเอ๊ะหรือมันยังหมุนมาไม่ทันวะอะไรเงี้ยเงินอยู่ในร้านหรือเปล่าไม่มีหรอก
ลืมคิดว่าตอนที่จ่ายไปเท่าไหร่
ใช่มันเป็นวิกฤตมาคือพ่อผมบอกว่าเลิกทำไหมคนเยอะๆเนี่ยนะบอกเลิกทำไหมถ้ามึงทำแล้วไม่เหลืออย่างเงี้ยอย่าทำกลับไปทำโรงแรมดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็ได้ดึงสติตัวเองกลับมาว่าแบบเฮ้ยพอแล้วอะไรเงี้ยอิ่มยังอะไรเงี้ยบอกตัวเองว่าอิ่มยังอะไรเงี้ย
คือที่ผมพยายามจะเน้นเรื่องกับดักความสำเร็จใน Bartrainer ทุก EP เนี่ยนะฮะเพราะว่าผมอยากจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยสุดท้ายเนี่ย มันคือลงเอยเหมือนเดิมเหมือนกันทุกคนคือพอได้เงินเยอะๆอ่ะเราจะใช้เงินไม่คิด
จริง
เราจะใช้แบบไม่คิดถึงอนาคตแล้วไม่สนใจว่าเงินจะเข้ามายังไง
เพราะมัน
เราจะใช้โดยไม่รู้ตัว
ใช่
สุดท้ายแล้วทุกคนไม่มีเหลือครับกระแทกพื้นหมด
ใช่
แล้วต้องกลับมาตั้งสติต้องมาเริ่มใหม่
ใช่
เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกทุกคนที่ติดตามแล้วก็ดูรายการของผมว่า ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จ10,000 บาทแรก100,000 บาทแรกล้านบาทแรก10 ล้านบาทแรก คุณต้องระวังตัวเองให้ดีหลักพวกนี้น่ากลัว
ถูกต้องนะครับ
ครับ <laughs> หลังจากกลับมาทำงานแล้วก็นั่งกินเหล้าที่ร้านทุกวัน
<laughs> งานทุกวันแต่ว่า
กระทบกับงานไหม
ไม่ค่อยถ้ากินเหล้าที่ร้านไม่ค่อย
คือกินอย่างเดียวไม่เที่ยวก็ไม่มีปัญหา
ถ้าไม่ออกไปเที่ยวเนี่ยเพราะออกไปเที่ยวมันจะอย่างอื่นแหละ
ครับ
แต่ถ้าเกิดอยู่ร้านเนี่ยไม่ค่อยก็คือพอเงินเราเลิกเที่ยวเงินเราเหลือเราก็ไปเปิดติดลมหมูทอดปลาร้าไงติดลมโคขุนอะไรเงี้ยเปิดทั่วเลยแล้วก็จะมาชิบหายทีก็ตอนที่ย้ายร้านกับโควิดนี่แหละครับที่เล่าให้ฟังไปว่าชิบหายเลยนะ
ครับ ก็อย่างน้อยมันก็ชิบหายด้วยโควิดไม่ได้ชิบหายเพราะตัวเอง
ล้มเป็นหน้ากอง ใช่
เออ
แต่ช่วงแรกๆชิบหายตัวเอง
เออ
<laughs> โหตอนแรกนี่ไม่โหกับพ่อนี่แบบโกรธมากเลยอะไรเงี้ยพ่อผมเลยก็แบบปล่อยๆแล้วไงตอนแรกอ่ะโห โดนด่ายับคือเราก็ทะนงว่าเราเอ้ยกูไม่ได้ขอเงินป้าแล้วไงอะไรเงี้ย
ปายุ่งอะไรด้วยวะ
แต่ว่าเหมือนพ่อผมก็แบบร้านแรกต้องบอกว่าพ่อผมลงทุนให้ก้อนสุดท้ายเขาบอกว่าเป้ฟังป้านะ
ครับ
ถ้ามึงเป็นลูกน้องเขานะ
ครับ
มึงจะเก่ง
ครับ
แต่มึงจะเป็นลูกน้องตลอดชีวิตเลย
ครับ
เดี๋ยวป้าลงทุนให้ร้านข้าวต้มเล็กๆเนี่ยมึงทำแล้วมึงก็อยากเป็นลูกน้องเขา mindset มึงจะดีขึ้นจนถึงวันนั้นเนี่ย 7-8 ปีเนี่ยผมโตขึ้นเรื่อยๆเลย
พอเรามีความรับผิดชอบ
สูงกว่า
ตอนเราเป็นลูกน้องเราไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยเจ๊งก็ได้
ใช่ ใช่เพราะไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ธุรกิจกูเดี๋ยวสิ้นเดือนกูได้เงินเดือน
ใช่ ใช่
ฟังไว้นะตากล้องไอ้
<laughs> ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เคยขอเงินพ่อสักบาทตอนนี้คือ return ให้ไม่รู้เท่าไหร่ละ
ครับในฐานะที่ทำธุรกิจมาเยอะผ่านอะไรมาเยอะพอสมควร
ครับ ครับ
มีอะไรที่อยากเปลี่ยนบ้างครับในเมืองในประเทศนี้
เยอะ คือออกตัวก่อนว่าพ่อผมมาทำธุรกิจพวกอาบนวดมาเราเห็นอยู่
ครับ
มันชัดเจนตลอดเวลา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกเนี้ยมันชัดเจนมากแล้วก็
ครับ
ต่างประเทศเนี่ยเขามองเราเป็นอย่างนั้นการตลาดแทบไม่ต้องทำ
เลิกตอแหลสักทีว่าประเทศไทยไม่มีกะ
ใช่ ซ่องทั้งนั้น นี่ไม่รวมบ่อนการพนันต่างๆที่แบบคุณไปเอาอยู่ตามตะเข็บชายแดนแล้วก็แอบซ่อนๆอยู่ในนี้แม่งทุกคนแม่งรู้หมดถ้าพูดแบบไม่ต้องตอแหลกันนะแต่จริงๆถ้ามันเอาขึ้นมาวางบนโต๊ะจริงๆเสียภาษีกันจริงๆอ่ะประเทศไทยจะมีแบบสะพัดอีกไม่รู้เท่าไหร่ให้เขาเสียภาษีสิเขาอยากทำทุกวันนี้ไม่ได้บังคับทำแล้ว
ครับ อืม
ก็อยากทำงานแล้ว
อืม
อยากเสียภาษีด้วยเขาจะได้มีเกียรติหน่อยอะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะมันก็ต้องมีวิธีการที่ทำให้แบบเอ้ยคนไทยมั่วสุมนะอะไรก็มึงก็ไปทำวิธีการที่มันไม่เกิดขึ้นอ่ะ
อืม ถ้าถามผมนะ สำหรับผมนะผมคิดนะในแง่ประเด็นนี้นะก็คือเอาให้มันถูกต้องเมื่อมันถูกต้องมึงจะได้ควบคุมง่าย
ใช่ ใช่
หลบๆซ่อนๆอย่างเงี้ยมึงก็ควบคุมยาก
บ้านเราไม่ได้ท่องเที่ยวอยู่แล้วคนเขามาเนี่ยเขามาต้องการความสวยความงามแล้วถ้าเกิดเขามีสิ่งพวกนี้มาช่วย support ด้วยนะ
ครับ
มันเต็มระบบเต็มฟอร์มไปหมดเราไม่ได้บังคับใครทำทุกวันนี้อ่ะสมัยก่อนเข้าใจ
ครับ ครับ
สมัยนี้ไม่มีแล้ว
ครับ
ทุกคนเต็มใจจะทำแล้ว
อืม
เลิกตอแหล
เลิกตอแหลโอเคสิ่งที่พี่เป้อยากเปลี่ยนคือเลิกตอแหลทันทีนะฮะ
คือแค่เพราะความจริงนะประเทศจะไปได้ไกลมากเลย
โอเคขอบคุณมากครับพี่เป้วันนี้
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปคืนนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างนะฮะตอนนี้พี่เป้มีคน Subscribe YouTube 3.5 แสนผมมีแสนเดียวเอง รีบๆช่วยๆกันหน่อย สวัสดีครับ
ไม่แต่ว่าของพี่น็อตก็มากดผมด้วยนะ
ครับ